สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะพากันมาที่บ้านท่าน้ำนนท์นะคะ วันนี้เราจะมาร้านอาหารกันนะคะ เป็นกระแสอยู่เลยนะณตอนนี้ เดี๋ยวเราจะไปดูกันค่ะ ไปดูและก็ไปกินนะคะ ตอนนี้กำลังจะเดินเข้าไป ทางร้านนะคะ ทางเข้า อันนี้นะคะ บ้านท่าน้ำนนท์เป็นร้านอาหารนะคะ เรากำลังจะเข้ากันไปแล้วนะคะ โดยการลุยน้ำเข้าไปนะคะ ตอนนี้น้ำจะเหนือตะตุ่มขึ้นมานะคะ ณ ตอนนี้นะ ไปค่ะ ลุยกันไปเลยค่ะ เฟิร์นแนะนำให้ใส่รองเท้าเข้าไปเลยนะคะ ไม่ต้องถอดก็ได้ค่ะ แต่ว่าถ้าใครรองเท้าโดนน้ำไม่ได้ก็แนะนำให้ถอดไว้นะคะ หรือพกติดตัวไปด้วยนะ แนะนำให้ใส่เอาถุงมา แล้วก็เดินตามเข้ามาเลยค่ะ ตอนนี้น้ำยังเหนือหัวเข่าขึ้นมานะคะ อันนี้เราต้องโทรจองนะคะ บางทีโต๊ะก็อาจเต็มได้ค่ะ เราต้องโทรจองก่อน แต่ด้วยเฟิร์นมาโดยที่ไม่รู้นะคะ ว่าต้องโทรจอง ก็เลย เดี๋ยวรอเขาเคลียร์เรื่องโต๊ะก่อนนะคะ ว่ามีรอดไหม หรือว่ามีเหลือให้ เรา walk in ได้ไหม ปรากฏว่าเหลือ1โต๊ะนะคะ โชคดีจังวันนี้ ได้ค่ะ วันนี้ได้ตอนนี้ คนเริ่มมาแล้วนะคะ อันนี้เฟิร์นได้โต๊ะตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเฟิร์นจะถ่ายอาหารให้ดู อันนี้เขาจะมีขนม ระหว่างนั่งรอกันด้วยนะคะ คือน่ารักมาก ขนมก็อร่อยนะ แล้วก็จะมีออเดิร์ฟ มีเมนูหลัก มี ของปิดท้าย ขนมไทยปิดท้ายนะคะ อันนี้อยู่ที่ราวๆหัวละ ไม่ใช่ราวๆสิ หัวละ 650 บาทเท่านั้นนะคะ เฟิร์นถือว่าโอเคนะ เพราะว่ามันไหนจะบรรยากาศ ไหนจะแบบสถานที่อ่ะ คือยอมจ่าย แล้วก็ด้วยการที่ว่าเราเติมได้ไม่อั้นเลยนะ คือ อิ่มเมื่อไหร่ก็พอเมื่อนั้นน่ะ คือถ้าไม่อิ่มเขาจะถามตลอดเวลาว่า เราจะเอาเพิ่มไหมเอาอะไรเพิ่มอีกไหมคือสามารถเติมได้ตลอดเวลาเท่าที่เราอยู่ตรงนั้นนะคะ ดีค่ะ อันนี้คือเฟิร์นชอบมากคือมาห่อนะคะ เห็นเขาเรียกว่ามาห่อนะเนี่ยที่เฟิร์นกำลังจะกิน
หลุด อันนี้อร่อย อ๋อไทยอินเตอร์หน่อย
อันนี้ก็จะเป็นเซตหมูกระทะแล้วนะคะ เป็นเซต จะเรียกว่าเซตหลักก็ได้นะคะ
อันนี้ก็อร่อย อันนี้ก็ดี
อันนี้ดูระดับน้ำนะคะ เริ่มขึ้นถึงหัวเข่าแล้วค่ะ
อันนี้เปียกไปแล้ว ไหนอะไปไหนแล้วอะ
อันนี้ขาสั้นก็ไม่รอดนะคะ โชคดีมากค่ะที่ว่าวันที่ไปนะคะ เป็นวันที่ <laughs> ไม่ค่อยมีเรือขับผ่านเยอะนะคะ คลื่นก็เลยจะไม่แรงมาก
นี่ต้องคนนี้ดีกว่า เนื่องจากดำริของวันนี้เลยเราเลยต้องตั้งชื่อปาร์ตี้นี้หนีปาร์ตี้เราชื่อว่า
ร้านอาหารร้านนี้นะคะ คุณอยากกินอะไรคุณขอเขาเติมได้ตลอดจนกว่าจะอิ่มเลยค่ะ เติมได้ไม่อั้นนะคะ
มีชั้นสองด้วยนะคะ
ค่าหัวอยู่ที่ 650 บาทนะคะ เฟิร์นว่าคุ้มนะกับบรรยากาศแล้วก็ อาหารรสชาติอร่อยอยู่นะคะ แล้วก็บรรยากาศดีมาก ความสนุกไม่ต้องพูดถึงค่ะ เป็นอะไรที่ชอบมาก
มีคนยืนอยู่
ร้านนี้เขามีชั้น2นะคะ ใครไม่ชอบนั่งแช่น้ำนะคะ ขึ้นชั้น2ได้เลยค่ะ
อันนี้นะคะ น้ำขึ้นแล้วค่ะ สูงมาก ต้องยืนแล้วนะคะ เห็นไหม สูงมาก ต้องยืนกินแล้วนะคะ นั่งกินไม่ได้ โต๊ะไม่สามารถนั่งได้แล้วนะคะ ก็เป็นมื้อปิดนะคะ เห็นไหม สวย มีฝอยทอง อันนี้เป็นขนมไทยปิดท้ายนะคะ
อันนี้เดี๋ยวเราก็จะจบการกินด้วยการถ่ายภาพสวยๆตรงนี้ไปนะคะ สวยมากเลยค่ะ อันนี้เรากำลังจะเดินออกจากร้านนะคะ น้ำก็จะสูงขึ้นมาอีกเกือบคืบหนึ่งนะคะ เพราะว่ามีทางไต่ระดับนะคะ ระหว่างทางพื้นไม้กับพื้นปูนค่ะ เดี๋ยวเรากำลังเดินออกเลยนะคะ ดูบรรยากาศสิคะ เป็นร้านอาหารที่อบอุ่นและสนุกมากค่ะ พนักงานก็ดูแลอย่างดีเลยค่ะ ขาดเหลืออะไรเขาถามตลอดนะคะ ใครมาก็แนะนำนะคะ แนะนำมากๆ ใครที่กำลังตัดสินใจแนะนำมาเลยค่ะ ถ้าไม่ซีเรียสเรื่องการเปียกนะคะอันนี้เรากำลังเดินออกกันนะคะ อันนี้อยากให้เห็นทางนะคะ เป็นทางเข้าและทางออกเดียวนะคะ ตอนนี้นะ